มาดูเมนูอาวจันเจ๊านี่เจ้า อ้าว กูผัก แก๋งผัก อาวจันแก๋งผัก มาตันอาวจันแก๋งผักพอดี แก๋งผักก้านถง ผักเสี้ยวอะ ใส่ป๋าขี้ขม เออ เอานั่น เอาวันนั้นไปวางปุ้นปะ วางบนปุ้นนะ เออ ว่าลายน้ำป๋าน่ะ เออ นี่นะเจ้า แก๋งผัก ผักนี่ ผักใบหยัง คันชง คันชงก่อ คนไทยเปิ้นฮ้อง ใบผัก ผักก้านถงเจ้า ผักก้านถง เนี่ย อาวจันแก๋งใส่ป๋าขี้ขม ป๋าขี้ขม มันจะออกรสชาติขมๆ อ่ะ อาวจันเนี่ยเลย อ่ะ ก้นเนี่ยกะ จะได้เอา
รอน้ำเดือด
ใส่ เออ รอน้ำเดือดกั๋นดี
รอมันเดือดก่อน
ใส่ป๋าขี้ขมเป๋นตั๋วจี้นะเจ้า มันจะออกรสชาติขมๆ อาวจันชอบแหละ ออกรสชาติขมๆ นี่นะ นี่เจ้า วันนี้กำกิ๋นงาย หมดวันเลยกะเนาะ แก๋งหม้อนี่หมดวันนะเนาะ ใส่ไข่ตวย ใส่ไข่ตวย ใส่ป๋าขี้ขมตวย ห่าใส่ไปแล้วเนาะ ใส่ไปแล้วเน่อ
ก็บ่
ห่าใส่ไปแล้ว
บ่
ใส่ไปแล้ว ใส่ไข่สองแก่น ใส่ป๋าขี้ขม แล้วก็ผักเจ้า แกรอมันเดือดๆ แล้วแกจะใส่ นั่งหั้น นั่งหั้น ก็นี่ก็แล้วแต่จะใส่อะหยังก่อน นั่งรอหั้นกะ รอมันเดือดก็ใส่ละ อี่แม่ วันนี้อี่แม่ก็บ่เยียะหยังกิ๋น อี่แม่กิ๋นอะหยัง ฟักทองสังขยา ยายเลินเอามาหื้อ เศษก็แก๋งบุกว่ะ น้ำใสแอ่งแป่งกิ๋นทั้งคนเดียวมัน เปิ้นก็บ่กิ๋น เปิ้นถ้าจะกิ๋นกล้วยกิ๋นนม ใส่หมดทุกอย่างครบเครื่องละ นี่แกหา ขึ้นไปเอาหยังก่อ
เอานี่ นี่ไป
ผักมันก็หวานแล้วนะ บ่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้ เออ เนี่ยเจ้า ถ้าอี่แม่บ่ได้เยียะกับข้าว เอาจันก็จะหาเก็บผักเก็บไม้มาแก๋งแกเอง กู้เตื้อแกไปแก๋งไก๋ แต่พอป้านงกลับบ้าน ป้านงบอกหื้อว่าเยียะนี่แหละ หน้าบ้านตั๋วนี่แหละ กู้เตื้อไปแก๋งฮิมน้ำปู๊นเจ้า มันไก๋ไป หั้นลอ ไข่สองแก่นหั้นลอ ใส่สองแก่นบ่ะ ใส่สองแก่นก็ปอละก้า ฮ้อนมือก็เอานี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่เอานี่แนมมือ ผ้าแนมมือ เนี่ย แกจะแก๋งกิ๋นแกหมดวันเลยเจ้า หม้อนี่นะ เพราะว่าแกต้องกะจ้วยเหลือตั๋วเองอะเจ้า เพราะว่าบ่มี ป้านงบ่ได้อยู่นี่ ป้านงอยู่เจียงใหม่เจ้า ถ้าป้านงอยู่นี่กะมาผ่อแกพ่อง หื้อตังค์พ่อง แต่ธรรมดาแกก็บ่ได้เยียะก๋านไหน เปิ้นก็จะจ้างเจ๊าะๆ แจ๊ะๆ เยียะก๋านนักๆ ก็บ่ได้ ใส่หมดเลยอี้ <laughs> ใส่หมดเลยบ่ขม ชอบกะ เออ ผักมันนักเนาะ ผักมันนักก็ใส่หมดเลย ใส่ป๋าขี้ขมเจ้า ดึงใส่กะ อันนี้ใส่กะ เออ แกว่าอยากกิ๋นแก๋งผัก เอาจ๋ารย์อยากกิ๋นแก๋งผักใส่ป๋าขี้ขมกะ อ๋อ
ได้กิ๋นเมื่อวานนี่ ได้กิ๋นหมด ได้แก๋ง มีป๋าขี้ขม
อ๋อ นี่ ป๋าจะอี้ ป๋าแห้งแล้วมันจะออกรสชาติขมๆ นะเจ้าเนาะ ป๋าแห้ง ต๋ำน้ำพริกกะลำเนาะจ๋ารย์เนาะ
ข้าวเหนียวห่อก็ ที่รีบ รีบขอผ้า ผ้าคอ ผ้าคอแพรเนาะ
เอ๊ะ บ่ต้องต๋ำน้ำพริกก็ได้เอ๊ะ
ต๋ำก็ได้
เอาจ๋ารย์เนี่ย กู้เตื้อเอาจ๋ารย์ผ่าโคบใส่เอาเอ๊ะ มันกะจ๋างกะ
คือใหญ่ก็คือน้อยต๋ำ
เออ มาข้างแพะ มันตากแดดอยู่ข้างแพะ เดี๋ยวก็ตอกไข่ใส่เหียกั๋นแล้วแล้วเหรอ เออ กู้เตื้อแกจั่งหอบสามขาไปเยียะปู๊น ใก้ๆ น้ำปู๊นเจ้า แต่ป้านงหัดหื้อแกเยียะอยู่ใก้ๆ บ้านนี่ เพราะว่ามันเป๋นก๋านไปมาไปมามันไก๋ แกก็เยียะต๋ามภาษาแกน่ะเนาะ ซื้อไข่มาไว้ บางเตื้อป้านงกลับมาจากเจียงใหม่ก็ บางเตื้อตี้บ้านบ่หันมีหยังกิ๋น ก็เอ็นดูอาจ๋ารย์ก็เลยซื้อหม้อซื้ออะหยังเครื่องครัวต่างๆ ไว้หื้อแก หื้อแกแค่ต้มไข่ ปิ้งปลาทู อะอย่างเงี้ย หื้อเยียะกิ๋นง่ายๆ นะเจ้า แต่บางเตื้อแกอยากกิ๋นแก๋งกิ๋นหยังแกก็เยียะเอง เยียะสไตล์แกนั่นแหละเจ้า อันนี้แกใส่ไข่ไป ใส่ไข่ไป แก๋งป๋าขี้ขมใส่ไข่ แก๋งผักเสี้ยว ผักก้านถง ผักก้านถงนี่เปิ้นฮ้องผักคันชง
ไอ้นั่น เอาอัน เอานั่น เอาเกิดลูกเกิดหยัง
เอาต้มกิ๋นนั่นนะ
เอาต้มนี่กิ๋น
เอ๊ะ
ในวันนั้นกิ๋น
อาจ๋ารย์ชอบใส่ไข่นักเนาะ
ใส่หมดนี่
เอ๊ะ ใส่หมดเลยเอ๊ะ
เอาใส่เนาะ
อ๋อ เจ้า ใส่ทีห้าแก่นเลย <laughs> ห้าแก่นเลยเจ้า
แล้วเดี๋ยวเน่า
กั๋วมันเสีย
เออ ใหม่
อ๋อ ปอ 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 แกตอกไข่ กั๋วมันเน่าเนาะ เออ อ๋อ ไข่
มันเน่าได้เรื่อง
เออ ไข่ นี่ คนนี้ บ่ใส่น้ำนักละก้า ใส่น้ำบ่อั้นละก้า
แล้วนี่ละ
เออ ใส่น้ำนักบ่ลำ
ลำน้ำนัก
เออ เพราะว่าต้องจ้วยตั๋วเก่า เพราะว่ามันบ่มีคนดูแล แก๋งไว้แหมสักกำก่อน หื้อไข่สุกก่อนเนาะ หื้อไข่สุกก่อน แน่ ขอก้นของแกกำเน่อ <laughs> แก๋งผักอาจ๋ารย์ ป้านงลองก้นดูก่อน เออ เออ ใส่ไข่เต็มเลยเจ้า นี่แกแก๋ง นี่แกกิ๋นได้หมดวันเลย ชอบรสชาติขมๆ ว่ะ จิ้มเหียก่อน ก่อยใส่ จิ้มเหียก่อน ฮู้สึกมันหวานนะ อาจ๋ารย์ ผักกาดหงนี่มันหวานนะ จิ้มเหียก่อนก่อยใส่เน่อ จิ้มเหียก่อน ใส่นักแล้วมันเก็ม มัน อันนั้นอะหยังเนาะ หยัง นั่นหยัง จิ้มผ่อเหียก่อน ใส่นักระวังมันเนี่ย ดูว่ามันหวานๆ จิ้มก่อน เอาปากมาจิ้มก่อน เดี๋ยวก่อยใส่ เฮาก็จะได้ฮู้รสชาติว่าสมควรใส่ บ่สมควรใส่ เออ ใส่น้อยเดียวนะ ไปใส่นักนะ ใส่น้อยเดียว เออ ปอ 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 อาวจ๋ารย์แก๋งผักกิ๋นงายเจ้า ถ้าป้านงลุกเจียงใหม่มาก็จะมาผ่อแกอย่างเอี้ย แต่ก็ต้องหัดหื้อแกแบบจ้วยเหลือตั๋วเองเจ้า เพราะว่าแกก็บ่ได้มีก๋านอะหยัง เอี้ย ถ้าสุกแล้วก็ปลดเน่อ เอาหม้อ เอานั่นนะ แหนบหม้อน่ะ เอาน่ะ หูนั่นน่ะ เออ ไอ้หม้อมันฮ้อน ไว้หั้นก็ได้ เดี๋ยวเปิ้นเผี้ยวหื้อก็ได้ เออ วันนี้เยียะขวายหน้อย มันฮ้อน เอาไปขว้าง ไปขว้าง เออ เอาละ ไว้หั้นเต๊อะ สุกหรือยัง จ๋ารย์ สุกหรือยัง เดี๋ยวมันเละนะ นั่นน่ะ เก็บเหีย แกจะเป๋นคนบ่ใค่เต็มร้อยนะเจ้า แต่เฮาว่าแก แกบ่ได้นะ แกเกียจนะ เฮาว่าแก แกเกียจ จะอี้ขี้เกียจนะ สุกละ เดี๋ยวป๋าแหลว ปลดไปไว้บ้านเลยเน่อ เออ เอานั่น เอานั่นฮองมือเหียเน่อ เอาผ้าฮองมือเหียนะ ผ้าฮองมือเหีย สุกแล้วล่ะ ผ้าฮองมือเหีย เออ นั่นน่ะ มัน หูหม้อมันไหม้เหลือแต่เหล็กละ เอาฮองเหีย ฮองสองด้านนะ เออ อันน่ะ เออ ถือว่าทำไมอ่ะ ปดไปไว้บ้านปุ้น กิ๋นหมดวันเลยวันนี้ เออ กิ๋นหมดวันเลย เออ หมดวันแลงปุ้นน่ะ เนี่ย ในครัวแก นี่ครัวแกเจ้า อันนี้ครกอาจ๋ารย์ ครกอาจ๋ารย์ ไปตั้งพลาสติก แล้วลงมาตั้งลุ่มแพะ นั่นมันเป๋นพลาสติก เออ นั่นน่ะ ตั้งลุ่มนี่แหละ ดีละ เออ บ่ตั้งครกอะ ตั้งลุ่ม ตั้งลุ่ม เออ จ้าเนาะ นี่ครกอาจ๋ารย์เจ้า แน่ ดูครกอาจ๋ารย์ก่อน
เออ
ครกน้อยอาจ๋ารย์
ไอ้ครกหินน่ะเหมาะหน่อย
นี่เหมาะเนาะ
นี่มันเบา
นี่ว่าเบาไปอีก เออ ครกน้อยแก ครกหินกะ เออ เดี๋ยวซื้อหื้อ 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 เนี่ย แก๋งผักกิ๋นได้หมดวันเลย
นี่ สบาย ตำอยู่นั่นเรียกนะ แล้วก็
เออ เออ เดี๋ยวซื้อหื้อ เดี๋ยวซื้อหื้อ ครกหินกั๋นน้อยๆ แหละ
เออ
เออ เออ เออ เดี๋ยวซื้อหื้อเน่อ เนี่ย ข้าวงาย ข้าวตอน ข้าวแลง เออ นั่นมันเป๋นพลาสติก เอาฮ้อนๆ ไปวางบ่ได้ เออ นะ เอาวางลุ่มนี่เนาะ เออ เดี๋ยวจะซื้อตี้วางหม้อหื้ออันนึ่ง
เออ
ตี้มันเป๋นอันนั้นแหละ เดี๋ยวเปิ้นเอาลงมาหื้อ
นี่เป๋น เนี่ย ต้องตั้งผ้าเนี่ย เดี๋ยวก่อน
เออ เอาตั้งผ้าเอาก็ได้ เออ เดี๋ยวเปิ้นจะซื้อตี้ฮองหม้อมาหื้อเน่อ
เออ
บ่กิ๋นแต่แล บ่กิ๋นแต่ คลิปอาจ๋ารย์ ควายก่อนอี้
เออ
อ๋อ เจ้า
ยาวแต่
คลิปอาจ๋ารย์แก๋งผักกิ๋นงายไว้เต้าอี้ก่อนเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า